สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆฟุตบอลทุกๆคนนะครับ วันนี้เจอกันกับรีวิวฟุตบอลประจำวันนะครับ ก็เข้าสู่ช่วงกลางสัปดาห์ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลวันนี้ก็จะมีพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ เป็นลีกที่ ลงเตะกันอย่างหลายวันนะครับ ทั้งวันอังคารวันพุธและวันพฤหัสบดี วันนี้ครับก็จะหยิบยกคู่ของเอเวอร์ตันเจอกับวูฟแฮมตันซึ่งเป็นทีมในโซนท้ายตารางคะแนนเจอกัน ส่วนอีกคู่หนึ่งครับนิวคาสเซิลเจอกับลิเวอร์พูลที่ตอนนี้กำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เดี๋ยววันนี้ไปว่ากันเรื่องของความพร้อมกันทั้งสองทีมว่าก่อนเตะเนี่ยนะครับจะมีแง่มุมอะไรยังไงกันบ้าง แล้วก็นักเตะบาดเจ็บติดโทษแบนอะไรเนี่ยจะมีไหมความพร้อมนะครับจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับไปที่คู่แรกกันก่อนนะครับสองนาฬิกาสามสิบนาทีเอเวอร์ตันเจอกับวูฟนี่เป็นทีมท้ายตารางคะแนนเจอกันเองโดยตรงครับฟอร์มการเล่นของเอเวอร์ตันนัดล่าสุดออกไปแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดศูนย์ประตูต่อสี่ทำให้ห้าเกมหลังตอนนี้ของทอฟฟี่สีน้ำเงินยังไม่ชนะเลยนะครับแล้วจำนวนห้าแมตช์ตรงนั้นเนี่ยยิงได้เพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้นคือปัญหาเกมรุกของเอเวอร์ตันยังคงเป็นปัญหาหลักที่พวกเขายังแก้ไม่หายนับตั้งแต่เปิดฤดูกาลเป็นต้นมานะครับซึ่งตอนนี้นับตั้งแต่เล่นมาในฤดูกาลปัจจุบันสิบสามนัดยิงได้เพียงแค่สิบลูกเท่านั้นน้อยสุดเท่ากับทีมบ๊วยอย่างเซาท์แฮมป์ตันนะครับแนวรุกอย่างโดมินิก คัลเวิร์ตลูวินเดไวท์แม็กนิลนะครับอิลิยาน เอ็น ดี ไอ พวกนี้มีแต่ความหวือหวาการจบสกอร์ความเฉียบคมนั้นยังต้องปรับปรุงอีกเยอะส่วนวูฟแฮมป์ตันครับเกมล่าสุดเนี่ยเล่นในบ้านแพ้บอร์นมัธสองประตูต่อสี่แล้วก็วันนั้นเป็นวันที่ค่อนข้างโชคร้ายโดนไปถึงสามจุดโทษด้วยกันครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามอย่างน้อยเกมรุกเนี่ยก็ยังทำได้ดีในหลายๆเกมนะครับนัดล่าสุดแพ้ไปสองต่อสี่ก็ทำให้ยิงได้สิบสองลูกจากจำนวนห้าเกมที่ผ่านมานะครับชนะสองเสมอสองและเพิ่งแพ้เกมล่าสุดอย่างที่บอกไปนักเตะแนวรุกอย่างมาตุสคุนย่ายอร์เกนสตาลาเซนสองคนนี้ครับฟอร์มดีมากๆวันนี้ถือว่าเป็นบอลที่ยิงประตูเก่งกองหลังอาจจะไม่ได้ดีมากนักแต่อย่างไรก็ตามเอเวอร์ตันเองเป็นทีมที่เกมรุกเป็นอย่างที่บอกนะครับยังใช้ไม่ได้เจอกันตรงนี้เนี่ยมีโอกาสที่วูฟครับจะใช้จุดเด่นตรงนั้นในเรื่องของเกมรุกยิงประตูใส่เอเวอร์ตันได้อย่างน้อยๆครับพวกเขาบุกมาเยือนน่าจะมีหนึ่งคะแนนกลับบ้านและเก็บผลเสมอได้ในท้ายที่สุดครับนั่นคือคู่แรกนะครับของเกมพรีเมียร์ลีกในวันนี้ยังไงขอบคุณมากที่ติดตามกันอยากจะอัปเดตพรีวิวดีๆก่อนเตะแบบนี้นะครับทักทายรายงานตัวเพิ่มเติมแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยด้านล่างได้เลยนะครับรวมถึงสนทนาภาษาลูกหนังร่วมกันครับ แอทไซยูเก้าเก้านะครับส่วนอีกคู่หนึ่งครับเตะในเวลาเดียวกัน สองนาฬิกาสามสิบนาทีนิวคาสเซิลเจอกับลิเวอร์พูลนะครับนิวคาสเซิลเกมที่แล้วเนี่ย ออกไปเสมอกับคริสตัลพาเลซมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับทำให้สองนัดหลังยังได้เพียงแค่คะแนนเดียวเท่านั้นและการเล่นในฤดูกาลนี้เนี่ยกับเกมเหย้ายังไม่ได้ชัวร์แล้วก็ไม่ได้ร้อนแรงอย่างที่เคยทำเอาไว้เหมือนแต่ก่อนแล้ววันนี้ก็อาจจะมีปัญหาการเช็คความฟิตของอเล็กซานเดอร์อีซักกองหน้าตัวเป้าว่าจะพร้อมลงเล่นหรือไม่นะครับแต่อย่างไรก็ตามการเล่นในบ้านของนิวคาสเซิลเองก็ไม่มีโหมดอื่นนอกจากการเล่นเกมรุกอย่างเดียวเท่านั้นส่วนฟากฝั่งของลิเวอร์พูลครับช่วงนี้ไม่ต้องสาธยายมากฟอร์มการเล่นสุดยอดไปเลยเกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้สองประตูต่อศูนย์ทำให้ขยับหนีห่างแมนซิตี้เนี่ยเพิ่มเป็นสิบเอ็ดคะแนนเลยทีเดียว ยังใช้นักเตะชุดเดิมได้ วันนี้ถ้าจะปรับเปลี่ยนก็อาจจะมีแค่ หนึ่งถึงสอง ตำแหน่งเท่านั้น ส่วนคนที่ลงเล่นไม่ได้ก็จะเป็นพวกอิบราฮิมาโคนาเต้แล้วก็ บรัดลีย์นะครับแบ็คขวาดาวรุ่ง แต่อย่างไรก็ตามคนอื่นที่ลงสนามไม่ว่าจะเป็นเคอร์ติสโจน โดมินิกโซบอสไลกักโปดีแอส แล้วก็ซาร่าเนี่ยพวกเนี้ย rotation ลงสนามได้ทั้งหมดอยู่แล้วนะครับ ก็ดูแล้วไม่น่ามีปัญหาครับกับฟอร์มการเล่นถึงแม้ว่าจะเราออกมาเป็นทีมเยือนในวันนี้สำหรับลิเวอร์พูลครับ เพราะว่า head to head เจอกันในจำนวนหกเกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีกเนี่ยนิวคาสเซิลแพ้ลิเวอร์พูล ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ หก เกมหลังสุด ดูแล้ววันนี้ก็ไม่น่ารอดครับ ต่อให้ได้เล่นในบ้านชัยชนะจะเป็นของหงแดงลิเวอร์พูลและเดินหน้าเก็บ สาม คะแนนได้อย่างต่อเนื่องครับ และนี่คือทั้งหมดของรีวิวฟุตบอลในวันนี้นะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามกันไว้กลับมาอัปเดต เรื่องราวดีๆก่อนเตะแบบนี้ได้ใหม่ในโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ